ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพ่อน้ำอิมนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ข้าวหอมพวงนะฮะที่พ่อน้ำอิมหว่านไว้ตอนนี้ครบอายุ2 เดือนแล้วครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวตามพ่อน้ำอิมไปดูกันนะครับ ไปครับ ครับข้าวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นข้าวหอมพวงนะครับเพื่อนๆนะฮะ อันนี้อายุครบแล้วนะ2 เดือนนะครับผม นะครับ นี่พ่อน้ำอิมก็ตัดหญ้าไปบางส่วนแล้วนะฮะ อาจจะเห็นใบมันโดนตัดไปบ้างนะครับเพื่อนๆนะฮะ หญ้าปีนี้มันแรงนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้าวกันครับเพื่อนๆนะฮะช่วงนี้ ข้าวหอมพวงนะครับมีอายุประมาณ100 วันนะครับตอนนี้ก็60 วันแล้วนะครับ ข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ เนี่ยตั้งท้องกลมเลยครับผม ใกล้จะออกแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ สมบูรณ์นะฮะน้ำท่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ น้ำท่าสมบูรณ์ทีเดียวนะครับเพื่อนๆเนี่ยอายุข้าวหอมพวง60 วันนะครับ ตั้งท้องแล้วครับ ก็สาเหตุที่ใส่ข้าวหอมพวงนะฮะ เพราะว่าพ่อน้ำอิมจะทำนา2 ถึง 3 รอบนะครับเพื่อนๆนะฮะเป็นข้าวอายุสั้นนะฮะประมาณ100 วันนะครับผม นี่ฮะแล้วก็เราก็มีแหล่งน้ำฮะมีคลองพาดผ่านที่นา นะครับนี่ครับเพื่อนๆนะฮะสวยงามครับ ก็ข้าว ที่นาแปลงนี้นะฮะได้ใส่ปุ๋ยไป2 รอบนะฮะ ก็ระยะห่างกัน3 อาทิตย์นะครับเพื่อนๆนะฮะนี่ใส่ไปแล้วครับ2 รอบนะฮะ ข้าวเขียวสวยงามเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวอัปเดต การเป็นระยะนะครับเพื่อนๆนะฮะสำหรับข้าวหอมพวงนะฮะ เดี๋ยวถ้าออก หมด นาหมดแปลงแล้วเดี๋ยวพ่อน้ำอิมจะทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้าวหอมพวงอายุ60 วันนะครับผม ก็ ดูลักษณะข้าวแล้วนะครับผมปีนี้น่าจะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีนะครับผมน้ำท่าสมบูรณ์นะครับก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ช่องพระอิมกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้พ่อน้ำอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ